กฎหมายว่าด้วยเรื่องทรัพย์และทรัพย์สิน ความหมายของทรัพย์สิน ความหมายของทรัพย์ ทรัพย์หมายถึงวัตถุที่มีรูปร่าง ความหมายของทรัพย์สิน ทรัพย์สินหมายความรวมถึงทรัพย์และวัตถุที่ไม่มีรูปร่าง ซึ่งอาจมีราคาและถือเอาได้ จากความหมายของทรัพย์และทรัพย์สินที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนั้น สามารถแยกอธิบายได้ดังนี้ 1. วัตถุมีรูปร่าง วัตถุมีรูปร่างนั้นหมายถึงสิ่งที่เห็นได้ด้วยตาและจับต้องยึดถือสัมผัสได้ เช่น บ้าน โต๊ะ รถยนต์ เป็นต้น วัตถุไม่มีรูปร่าง วัตถุไม่มีรูปร่างนั้น หมายถึงสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตา และไม่สามารถจับต้องสัมผัสได้ ทรัพย์สินที่ไม่เป็นวัตถุที่ไม่มีรูปร่าง เช่น แก๊ส กระแสไฟฟ้า สิทธิในทรัพย์สินทางปัญญา สิทธิลิขสิทธิ์ สิทธิบัตร เครื่องหมายการค้า หุ้นของบริษัท สิทธิตามสัญญาเช่าที่ดิน เป็นต้น 3. อาจมีราคา คำว่าอาจมีราคานั้นหมายถึง มีคุณค่าในตัวของสิ่งนั้นเอง โดยอาจมีคุณค่าเพื่อประโยชน์ใช้สอยในทางเศรษฐกิจ หรือประโยชน์ทางจิตใจได้ ไม่จำเป็นต้องมีราคาที่อาจซื้อขายกันได้ตามท้องตลาด 4. อาจถือเอาได้ คำว่าอาจถือเอาได้ หมายถึงการที่บุคคลสามารถเข้าถือเอาเป็นของตนเองได้ แม้จะไม่ได้หยิบจับด้วยมือ แต่ถ้าถือเอาสิทธิได้แล้วก็เรียกว่าอาจถือเอาได้
ประเภทของทรัพย์ ทรัพย์สินตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ สามารถจำแนกประเภทออกเป็นคู่ๆได้ดังนี้ 1. อสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์หมายถึงที่ดินและทรัพย์อันที่ติดอยู่กับที่ดินที่มีลักษณะเป็นการถาวร อสังหาริมทรัพย์ประกอบด้วยทรัพย์สิน 4 ประเภท 1. ที่ดิน 2. ทรัพย์อันติดอยู่กับที่ดินที่มีลักษณะเป็นการถาวร 3. ทรัพย์ที่ประกอบเป็นอันเดียวกันกับที่ดิน 4. ทรัพย์สินอันเกี่ยวกับที่ดินหรืออันติดอยู่กับที่ดิน สังหาริมทรัพย์หมายถึงทรัพย์สินอื่นนอกจากอสังหาริมทรัพย์ และหมายความรวมถึงสิทธิอันเกี่ยวกับทรัพย์สินนั้นด้วย ประเภทของสังหาริมทรัพย์แบ่งได้ 2 ประเภท 1. สังหาริมทรัพย์ทั่วไปและ 2. สังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษ 2. ทรัพย์แบ่งได้และทรัพย์แบ่งไม่ได้ ทรัพย์แบ่งได้คือทรัพย์ที่อาจแบ่งออกจากกันได้โดยไม่เสียรูปลักษณะเดิม ทรัพย์แบ่งไม่ได้คือทรัพย์อันจะแยกออกจากกันไม่ได้ นอกจากจะเปลี่ยนแปลงภาวะของทรัพย์ 3. ทรัพย์นอกพาณิชย์และทรัพย์ในพาณิชย์ ทรัพย์นอกพาณิชย์หมายความว่าทรัพย์ที่ไม่สามารถถือเอาได้และทรัพย์โอนแก่กันมิได้โดยชอบด้วยกฎหมาย จะเป็นทั้งสังหาริมทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์ก็ได้ ทรัพย์นอกพาณิชย์มี 2 ประเภท คือ 1. ทรัพย์ไม่สามารถถือเอาได้ 2. ทรัพย์ที่ไม่สามารถโอนได้โดยชอบด้วยกฎหมาย ทรัพย์ในพาณิชย์คือ ทรัพย์สินที่สามารถซื้อขายกันได้โดยชอบด้วยกฎหมายค่ะ
3. ส่วนประกอบของทรัพย์ 1. ส่วนควบหมายถึงส่วนโดยสภาพของทรัพย์ หรือโดยจารีตประเพณี เป็นสาระสำคัญในความเป็นอยู่ของทรัพย์นั้น และไม่อาจแยกจากกันได้ นอกจากทำลาย ทำให้บุบสลาย หรือทำให้ทรัพย์นั้นเปลี่ยนแปลงรูปทรงหรือสภาพไป และเจ้าของทรัพย์ย่อมมีกรรมสิทธิ์ในส่วนควบของทรัพย์นั้น ข้อยกเว้นที่กฎหมายเว้นไม่ให้เป็นส่วนควบ 1. ไม้ล้มลุกและธัญชาติ 2. ทรัพย์ที่ติดกับที่ดินหรือติดกับโรงเรือน 3. โรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นที่ผู้มีสิทธิในที่ดินของผู้อื่นใช้สิทธินั้นปลูกสร้างไว้ในที่ดินนั้นด้วย 2. อุปกรณ์หมายถึง สังหาริมทรัพย์ซึ่งปกตินิยมเฉพาะถิ่น หรือโดยเจตนาชัดแจ้งของเจ้าของทรัพย์ที่เป็นประธาน เป็นของใช้ประจำอยู่กับทรัพย์ที่เป็นประธานเป็นอาจิณ เพื่อประโยชน์แก่การจัดดูแลและใช้สอย โดยอุปกรณ์ที่แยกออกจากทรัพย์ที่เป็นการชั่วคราวแต่ยังไม่แยกขาดจากอุปกรณ์ของทรัพย์ประธานนั้น อุปกรณ์จำแนกเป็นลักษณะสำคัญของทรัพย์ที่เป็นอุปกรณ์ได้ดังนี้ 1. สังหาริมทรัพย์ 2. โดยปกตินิยมเฉพาะถิ่นหรือโดยชัดแจ้งของเจ้าของทรัพย์ที่เป็นประธาน เป็นของใช้ประจำอยู่กับทรัพย์ที่เป็นประธานเป็นอาจิณ 3. เพื่อประโยชน์แก่การจัดดูแล ใช้สอย หรือรักษาทรัพย์ที่เป็นประธาน 4. เจ้าของทรัพย์ได้นำมาสู่ทรัพย์ที่เป็นประธานโดยนำมาติดต่อหรือปรับเข้าไว้ 3. ดอกผล ดอกผลได้แก่ ดอกผลธรรมดา และดอกผลนิตินัย ดอกผลธรรมดา หมายถึง สิ่งที่เกิดขึ้นไปตามธรรมชาติของทรัพย์ ซึ่งได้มาจากตัวทรัพย์ ดอกผลนิตินัย หมายถึง ทรัพย์หรือประโยชน์อย่างอื่นที่ได้มาเป็นครั้งคราวแก่เจ้าของ
บุคคลสิทธิและทรัพย์สิทธิ บุคคลสิทธิ หมายถึงสิทธิที่มีอยู่ในบุคคล ซึ่งเป็นคู่สัญญาหรือลูกหนี้ให้กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง หรืองดเว้นให้กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือส่งมอบทรัพย์ให้ เช่น สิทธิของเจ้าของหนี้ตามสัญญากู้ ซึ่งสามารถบังคับให้ลูกหนี้ชำระเงินตามสัญญาเงินกู้ได้ ทรัพย์สิทธิหมายถึง สิทธิเหนือทรัพย์สิน หรือเป็นสิทธิที่จะบังคับเอาแก่ทรัพย์สินโดยตรง เช่น กรรมสิทธิ์เป็นทรัพย์สิทธิที่ทำให้ผู้เป็นเจ้าของทรัพย์สิทธิสามารถใช้สอยจำหน่ายทรัพย์สินและติดตามเอาทรัพย์สินนั้นคืนจากผู้ที่ไม่มีอำนาจยึดถือไว้ได้เช่นกันค่ะ มาดูความแตกต่างระหว่างบุคคลสิทธิและทรัพย์สิทธิกันค่ะ บุคคลสิทธิเป็นสิทธิระหว่างคู่สัญญา ผู้สืบสิทธิของคู่สัญญาหรือเจ้าหนี้กับลูกหนี้จะบังคับให้คู่สัญญาหรือผู้สืบสิทธิของคู่สัญญานั้นหรือลูกหนี้กระทำการหรืองดเว้นกระทำการ หรือส่งมอบทรัพย์ตามสัญญา สิทธิเช่นนี้เป็นสิทธิเรียกร้องอย่างหนึ่งค่ะ คู่สัญญา ผู้สืบสิทธิของคู่สัญญา หรือลูกหนี้ของผู้ทรงสิทธิหรือไม่ เช่น สิทธิจำนองเป็นทรัพย์สิทธิ ฉะนั้นจะมีสิทธิบังคับเอาจากตัวทรัพย์จำนองได้เสมอ ไม่ว่าจะได้รับจำนอง จะโอนเป็นของผู้ใด ทั้งๆที่ผู้นั้นมิได้เป็นผู้รับจำนองเลยก็ตามค่ะ
การได้มาซึ่งทรัพย์สิทธิ์ 1. การได้มาซึ่งทรัพย์สิทธิ์โดยทางนิติกรรมได้แก่ การทำสัญญาซื้อขาย แลกเปลี่ยน เพื่อทำให้ได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์ในสินทรัพย์นั้นๆ หรือในกรณีที่ทำสัญญาก่อตั้งสิทธิอาศัย การจำยอม หรือสิทธิเก็บกิน เป็นต้น 2. การได้มาซึ่งทรัพย์สิทธิ์โดยทางอื่นนอกจากนิติกรรม ได้แก่ การครอบครองปรปักษ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์ เพื่อทำให้ได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์ในสินทรัพย์นั้นๆ การได้รับมรดกหรือการได้รับรองลิขสิทธิ์ หรือสิทธิในเครื่องหมายการค้าตามกฎหมายเป็นต้น
แดนแห่งกรรมสิทธิ์ สำหรับอสังหาริมทรัพย์นั้น ขอบเขตการใช้สิทธิในความเป็นเจ้าของของทรัพย์ ย่อมจำกัดเฉพาะตัวทรัพย์ ส่วนอสังหาริมทรัพย์ซึ่งมีพื้นที่เข้ามาเกี่ยวข้อง อาจมีปัญหาว่าแดนแห่งกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์นั้นมีขอบเขตมากเพียงใด ในเรื่องของกฎหมายได้กำหนดไว้ว่าแดนแห่งกรรมสิทธิ์ที่ดินนั้นกินทั้งเหนือพื้นดินและใต้พื้นดินด้วย หมายความว่าเจ้าของที่ดินจึงมีสิทธิ์ในที่ดินไม่ใช่เฉพาะแค่พื้นดินเท่านั้น รวมถึงพื้นดินและใต้พื้นดินด้วย ส่วนจะมีระยะทางเพียงใดก็สุดแต่ว่าจะสามารถใช้ประโยชน์ได้ค่ะ การใช้กรรมสิทธิ์ เจ้าของผู้มีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้น มีสิทธิ์ใช้กรรมสิทธิ์ได้ดังต่อไปนี้ 1. มีสิทธิ์ใช้สอยทรัพย์สินนั้น 2. มีสิทธิ์ได้ดอกเบี้ยจากทรัพย์สินนั้น 3. มีสิทธิ์จำหน่ายทรัพย์สินนั้น 4. มีสิทธิ์ขัดขวางมิให้ผู้อื่นสอดเข้าเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินนั้นโดยมิชอบด้วยกฎหมาย 5. มีสิทธิ์ติดตามคืนซึ่งทรัพย์สินนั้นจากบุคคลผู้ไม่มีสิทธิ์ยึดถือไว้
ข้อจำกัดแดนแห่งกรรมสิทธิ์ 1. เจ้าของที่ดินจำต้องรับน้ำไหลจากธรรมชาติจากที่ดินสูงมาในที่ดินของตน 2. เจ้าของที่ดินจำต้องรับน้ำซึ่งไหลเพราะการระบายจากที่ดินสูงมาในที่ดินของตน 3. เจ้าของอสังหาริมทรัพย์จะทำหลังคาหรือการปลูกสร้างอย่างอื่นทำให้ฝนตกลงยังทรัพย์สินซึ่งอยู่ติดต่อกันไม่ได้ 4. เจ้าของที่ดินจะขุดบ่อ สระ หลุมน้ำโสโครก หลุมรับปุ๋ยหรือขยะมูลฝอยนั้นในระยะ 2 เมตรจากแนวที่ดินไม่ได้ 5. เจ้าของที่ดินจะขุดดินหรือบรรทุกน้ำหนักบนที่ดินเกินควร อาจเป็นเหตุอันตรายแก่ความอยู่มั่นแห่งที่ดินติดต่อไม่ได้ เว้นแต่จะได้จัดการเพียงพอเพื่อป้องกันความเสียหาย 6. เจ้าของที่ดินอาจตัดรากไม้ซึ่งรุกเข้ามาจากที่ดินติดต่อและเอาไว้เสีย ถ้ากิ่งไม้ยื่นล้ำเข้ามา และ 7. ที่ดินแปลงใดมีที่ดินแปลงอื่นล้อมอยู่จนไม่มีทางออกถึงทางสาธารณะได้ ท่านว่าเจ้าของที่ดินแปลงนั้นจะผ่านที่ดินซึ่งล้อมอยู่ไปสู่ทางสาธารณะได้